สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเลิศรัตน์ รัตนานุกูล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งรายการนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 ประเด็นที่จะนำเสนอในวันนี้เนี่ยครับเป็นโครงการ ทำประโยชน์ให้กับสังคมแบบยั่งยืน ซึ่งในวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรที่เราเรียกว่าวปอเนี่ยนะครับก็มีอยู่ 10 หมู่ด้วยกัน หมู่วันนี้ที่ได้รับเชิญมาเนี่ยก็คือหมู่ไก่ฟ้านะครับทำโครงการอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ และเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ มาแชร์ให้พวกเราฟังว่า โครงการที่หมู่ไก่ฟ้าเนี่ย ดำเนินการเป็นโครงการอะไรแล้วมีประโยชน์อย่างไร ขอต้อนรับท่านอธิบดีเข้าสู่รายการนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ไม่ทราบว่าโครงการที่ท่านขับเคลื่อนกับหมู่ไก่ฟ้าวปอ66นี่เป็นโครงการชื่ออะไร แล้วดำเนินการอะไรยังไงครับ มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับ
ครับ ต้องเรียนว่าพวกเราอะนะครับเป็นระดับผู้บริหารซึ่งได้รับคัดเลือกมาเรียนที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรปี 2516 นะครับ แล้วก็มารวมตัวกันในหมู่ที่ชื่อว่าหมู่ไก่ฟ้า สิ่งหนึ่งที่เรา มาร่วมกันคิดนะครับ ด้วยความรักและความเป็นห่วงประเทศ รวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย มีปัญหาหลายๆเรื่องเลย ซึ่งเวลาเราลงไปดำเนินการแก้ไขในฐานะที่เราเป็นผู้บริหาร แต่ปรากฏว่าบางเรื่องเนี่ยก็ไม่เกิดความสำเร็จ เรียกว่าไม่เกิดความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ รวมถึงเวลาหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่เวลาลงไปช่วยเหลือพื้นที่ เราก็จะเน้นว่าไปทำ CSR เนาะซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นกุศลจิตที่เรามีเมตตาแล้วลงไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แต่ที่สำคัญคืออย่างเช่นการลงไปแจกของ การนำของที่ขาดแคลนไปให้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งสำคัญคือว่าพอเรากลับมาแล้วนะฮะ มันก็ได้เป็นครั้งๆ
อืม
ครับ มันคล้ายๆกับว่าที่เวลาเราคนที่ลำบากเราเอาปลาไปให้ เขามีอาหารกินนะครับ แต่พอเวลาเรากลับมาปลาก็หมด แต่สิ่งหนึ่งถ้าเราทำควบคู่กันไป ตอนที่เขาลำบากเนี่ยโอเคให้ปลาด้วยดี แต่ต้องสอนให้เขาเรียกว่าหาปลาเป็น
หากินเองด้วยอืมครับ
นะครับ เพื่อเลี้ยงชีพได้ หลักการความคิดเนี่ยเราเน้นเรื่องความยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับจึงคิดว่าเราลองมาดูซิว่าปัญหาเนี่ยมองปัญหาใหญ่ๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแน่นอนปัญหาหนึ่งก็เรื่องของสุขภาพและก็คุณภาพชีวิตนะครับซึ่งตรงตามในยุทธศาสตร์ชาติด้วย
ร 9 ครับ อืม
ที่จะสร้างให้พี่น้องประชาชนและประเทศไทยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความยั่งยืน
ครับ
นะครับแล้วก็พึ่งตนเองได้
อืม
นะครับจึงลองออกแบบมองดูปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพและคุณภาพชีวิตพบว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยประเทศไทยอยู่ในอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ
หมายถึงปัญหา
หมายถึงว่าตัว
ทางด้านสุขภาพ
ด้านระบบสุขภาพเนี่ย
ครับผม
ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆที่ดีของโลกเลยเป็น1 ใน 5ของโลก
อืม
ในประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่ดี
ตอนสมัยโควิดประเทศไทยก็ได้โครงสร้างทางด้านสุขภาพ
ใช่ครับ ครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่า
มาช่วยบริหารจัดการเยอะ
มันเติบโตมาอย่างยั่งยืนแล้วมีการพัฒนาต่อเนื่องแต่ถ้าเรามองลงไปจริงๆถึงระดับพื้นที่นะครับ
ครับ
คนที่อยู่ในพื้นที่จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีสุขภาพดีทั้งหมด
ครับ
หรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องมามองว่าเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
เช่นเรียกว่าเกิดความเหลื่อมล้ำนะครับ ความไม่เท่าเทียมในระดับพื้นที่ซึ่งห่างไกลรวมถึงการเข้าถึงรวมถึงบริบทในแต่ละพื้นที่ที่ต่างกัน
อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้จึงทำให้ เรียกว่าส่วนใหญ่ของประเทศดีแต่ยังมีส่วนสำคัญอีกหลายๆส่วนเลยเช่นพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ทุรกันดารหรือแม้กระทั่งอาจจะใกล้กรุงเทพนะครับแต่มันไปอยู่ในจังหวะพื้นที่ที่เป็นตัวหลบซ่อนไปก็จะมีปัญหาได้นะครับเราลองมองแล้วเรามองเรื่อง
อืม
ความพิการ
อืม
นะครับความพิการของ ประชาชนในประเทศเราเนี่ย
ครับ
จริงๆทั้งประเทศเนี่ยมีคนขาขาดนะครับพิการขาขาดสูญเสียขาไม่ว่าจะเป็นทหารผ่านศึกอุบัติเหตุจราจรหรือแม้ความพิการแต่กำเนิดเรามีประมาณ
อืม อุบัติเหตุ
45,000 คน
ทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ทั้งประเทศนะครับ
อืม
แล้วถามว่าถ้ามามองระบบสาธารณสุขที่ผมกล่าวเรียนท่านผู้ชมแล้วก็คุณเลิศรัตน์แต่แรกแล้วว่าเราอยู่ใน1 ใน 5 ของโลกเลยนะฮะคือความดีนะฮะคุณภาพความดีซึ่งจริงถ้า 45,000 คนเนี่ยน่าจะได้การดูแล
ทั้งครบทั้งหมด
ครบทั้งหมดได้รับขาเทียมได้รับการดูแลทั้งหมดแต่มาดูข้อมูลแล้วปรากฏว่ามีเพียง 60% ถึง 70% เท่านั้นเอง
ที่ได้รับ
ที่ได้รับนะครับและส่วนที่ได้รับไปแล้วเนี่ยความต่อเนื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยก็พบว่าเป็นปัญหาอยู่
อืม อืม
นะครับถ้าเรามองตัวเลข 45,000 คนประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 870 อำเภอนะครับ
ครับ
ถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยแสดงว่าแต่ละอำเภอเนี่ยน่าจะมีคนพิการขาขาดคนพิการเนี่ย ประมาณ 20-60 คนไม่เกินนี้คือค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณ
อืม
40 กว่าๆนะครับ
ต่ออำเภอ
ต่ออำเภอซึ่งถ้าเรามองตัวเลข 40 กว่าๆเนี่ยไม่น่าจะจัดการยาก
ใช่
นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองภาพทั้งประเทศเนี่ยปรากฏว่า
40,000 กว่าคน
40,000 กว่าคนแล้วก็แหล่งทรัพยากรเนี่ยพอเราลองมาวิเคราะห์ดูนะฮะเพราะว่าทรัพยากรเช่นขาเทียมระบบการเข้าถึงบริการ
อืม
จะอยู่ในเมืองใหญ่ๆเช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่
อืมมันกระจุกตัวอยู่
นะครับ มันกระจุกตัวอยู่เมืองใหญ่ๆที่มีโรงพยาบาลศูนย์มีโรงเรียนแพทย์รวมถึงมีโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขขนาดใหญ่
ครับ อืม
แต่พอไปถึงที่ห่างไกลซึ่งเราบอกว่าเราใช้ระบบส่งต่อระบบ refer นะครับ
ครับ
แต่พอศึกษาเข้าไปจริงๆแล้วปรากฏว่าหลายๆพื้นที่เลย นะครับที่ผมกล่าวตอนต้นพื้นที่ทุรกันดารพื้นที่ห่างไกลปรากฏว่าเข้าไม่ถึง
อืม
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ
นั่นน่ะสิครับ
พอลงไปดูพื้นที่ข้อมูลรายอำเภอเนี่ยบางอำเภออาจจะ50คนเนี่ยอาจจะมีขาเทียมแค่10คนเอง อีก 40คนก็เข้าไม่ถึง
อืม
ทั้งที่ถ้าเรากลับไปมองที่ระบบสุขภาพ
ครับ
สิทธิการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานนะครับประกันเรื่องของสุขภาพถ้วนหน้าบัตรทอง
สุขภาพถ้วนหน้าครับ ครับ
30 บาทรักษาทุกโรคทุกที่ อันนี้ฟรีหมด
อืม
ซึ่งดูแล้วไม่น่ามีปัญหาแต่พอความเป็นจริงเนี่ยปรากฏว่ามีปัญหา
ครับ อืม
นะครับสิ่งนี้เป็นตัวตั้งต้นแล้วว่ารวมถึงปัญหาอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าปัญหาสุขภาพปัญหาคุณภาพชีวิตของชุมชน
ครับ
พบว่ามาใน มิติคล้ายๆกันหมดเลย นะครับคือดีเป็นที่ที่แล้วก็มีที่ไม่ดี
อ้าวแล้วหมู่ไก่ฟ้าที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นชื่อโครงการอะไรนะครับ
ครับตอนเราคิดโครงการขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าในสังคมของพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาศรัทธาต่อระบบคุณหมอ
อืม
พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือโรงพยาบาล
หรือโรงพยาบาล อืม
นะครับแล้วก็
ในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับและข้อดีคือทุกพื้นที่มีโรงพยาบาล
อืม
ทั้งโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลศูนย์
ครับ โรงพยาบาลจังหวัดก็มี
เลยบอกว่าถ้าเกิดเรามองว่าเราใช้โรงพยาบาลเป็นฐานนะครับ
อืม
แล้วเรามองว่าชุมชนเนี่ยชุมชนเข้ามาช่วยกัน
คือเอาภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วย
คำว่าชุมชนเนี่ยรวมหมดเลยทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมจิตอาสา
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้เลย
จะทำฝั่งเดียวไม่ได้ต้องทำครบทั้งใน
ไม่ได้ครับจะทำโดยหน่วยงานภาครัฐอย่างเดียวไม่มีทางสำเร็จแต่ถ้าทุกภาคส่วนเข้ามาเนี่ยมาช่วยกัน
สังคมครับ อืม ครับ
และมุ่งให้มีชุมชนสุขภาพดีแต่สิ่งที่เราคาดหวังที่สุดก็คือประชาชนมีความสุข
อืม นั่นคือมีเป้าหมายเดียว
ใช่ครับความสุขนี่คือทั้งสุขภาพที่ดีนะครับ
ครับ
คุณภาพชีวิตที่ดีรวมถึงคุณธรรมจริยธรรมด้วย
อืม
ดังนั้นจึงเป็นที่มาของชื่อโครงการนะครับภายใต้กรอบแนวคิดที่มองภาพเรื่องของตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือโรงพยาบาลเป็นฐานชุมชนสุขภาพดีแล้วก็ประชาชนมีความสุขทั้งเรามองจริงที่เมื่อกี้ผมพูดกับว่าประชาชนขึ้นมาเนี่ย
มีความสุข ครับ
เรามองที่ประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ครับ
นะครับ
แสดงว่าหมู่ไก่ฟ้าเนี่ยเสนอ concept หรือแนวคิดแบบนี้
ครับ
แล้วท่านได้มีการเลือกพื้นที่พี่ไปทดลองไหมครับว่าจะทำที่ไหนยังไงเพื่อ
คือ
prove ว่า concept ของท่านเนี่ยใช้ได้ถูกต้องหรือว่ามีประสิทธิภาพหรือถ้ามีตรงไหนที่ต้องปรับปรุง
ครับคือ
อันนี้เรียนถามท่านนิดหนึ่งครับ
ตอนต้นเนี่ยเราวางกรอบแนวคิดก่อนนะฮะตัว concept เนี่ยว่า
ครับ
ถ้าเราดำเนินเรื่องการดูแลสุขภาพคุณภาพชีวิตเนี่ยโดยใช้โรงพยาบาลเป็นฐานเนี่ยเนื่องจากว่าโรงพยาบาลเนี่ยมีทรัพยากร
อืม
มีระบบการดูแลครับรวมถึงลงไปถึง
มีทั้งคุณหมอพยาบาลครบเครื่องมือด้วย
ระบบที่เข้มแข็งของเราก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านซึ่งมีถึงล้านกว่าคนนะฮะ
อืม ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศล้านกว่าคนนะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศสม่ำเสมอกันอันนี้คือ
ครับ ที่เรียกอสมใช่ไหมอ๋อ
อสมครับอันนี้คือกองกำลังที่สำคัญเลย
ใช่เพราะช่วงโควิดก็อสมก็เป็นช่วยแก้ปัญหา
ถูกครับอันนี้คือบนพื้นฐานที่เรามองก็จึงเรียกว่าโรงพยาบาลเป็นฐาน
ครับ ครับ
และมองว่า สุขภาพเนี่ยคงไม่ใช่สุขภาพบุคคลละ
อืม
เป็นสุขภาพของชุมชน
ชุมชน
นะครับเช่นความสุขความมีสุขภาพกายสุขภาพใจคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชนนะครับความมีคุณธรรมของชุมชนเรียกว่าจิตวิญญาณสุขภาพทางสังคมสิ่งแวดล้อมขณะเดียวกันเนี่ยเป้าหมายเราคือทั้งที่บอกตอนต้นว่าประชาชนเป็นศูนย์กลางและก็ประชาชนมีความสุข
อืม
พอวางกรอบแนวคิดนี้เกิดขึ้น
นั่นคือแนวคิด
อันนี้คือเรียกว่ากรอบแนวคิดนะครับ
อาครับ ครับ
ซึ่งพิสูจน์แล้วเนี่ยในหลายๆประเทศจากการที่เราศึกษาข้อมูลนะครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับรวมถึงความสำเร็จของแบบอย่างเรื่อง
อืม จากการมีส่วนร่วม
ต่างๆนะครับพบว่ากรอบแนวคิดเนี่ยใช้ได้แล้วก็น่าเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จบนพื้นฐานทฤษฎีนะครับ
ครับ อืม ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองถึงว่าการลงไปสู่ปฏิบัตินะครับเราก็ควรจะเลือกเรื่องหนึ่งอย่างที่บอกว่าเราเลือกเรื่อง ความพิการเลือกเรื่องความพิการเข้ามาซึ่งจริงทุกข์ทรมานมากนะครับคุณเลิศรัตน์
ชนพิการ อ๋อครับ อืม
เราลองคิดดูเนี่ยคุณเลิศรัตน์เนี่ยปกติดีวันหนึ่งลองไม่มีขา
นั่นน่ะสิ
บางคนไม่มีสองขา
แล้วถ้าไม่มีตังค์ด้วยยิ่งลำบากใหญ่เลย
ครับเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรครับเขาจะประกอบอาชีพได้ไหมเขาจะดูแลตัวเองได้ไหมเขาอยู่ในสังคมได้อย่างไร
ครับผม อืม
ซึ่งมันเป็นความทุกข์ทรมานนะครับแล้วสิ่งเนี้ยเรามองว่าบนพื้นฐานเนี่ยเรื่องนี้น่าจะทำสำเร็จเรียกว่าโอกาส
ครับ อืม
winnable เนี่ยสูงมากแต่เราดันทำไม่สำเร็จ
ครับ อืม
นะครับพอเรามองนี้ปุ๊บก็ต้องมีหนึ่งเรียกว่าเลือกโจทย์ตัวอย่างแล้ว
ครับ
ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างนะครับอนาคตมัน
ซึ่งก็ไป proof of concept อะแหละนะครับในบริบทของไทย
ใช่ครับเราจะมาพิสูจน์กรอบแนวคิดนี้และรวมถึงกระบวนการสิ่งที่เราต้องการได้จากการทำเนี่ยคือเรื่องของกลไกทำงานรวมถึงกลับมาเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายระดับชาติ
อืม อืม
และสามารถไปใช้ได้กับทุกเรื่อง
แล้วท่านไปทำตรงส่วนไหนของประเทศไทย
ที่เราเลือกเนี่ยนอกจากเลือกเรื่องขาเทียมแล้วเนี่ย
อืม
เราเลือกอำเภอแหลมสิงห์เชิงพื้นที่เรามองอำเภอแหลมสิงห์จันทบุรี
เชิงพื้นที่ครับ อืม
หนึ่งเรี
ทำไมถึงต้องไปเลือกตรงนั้นน่ะ
ยกว่าตรงเนี้ยไม่ใกล้ และไม่ไกลเกินไป
อืม ครับ
สองเป็นพื้นที่ในบริบทที่ไม่ใช่ว่าเป็นสังคมที่ดีเลิศแล้วนะฮะสังคมเขตเมือง
อืมที่ยังมี Proof Improve ได้
ยังเป็น สังคมเรียกว่ากึ่งเมืองกึ่งชนบท
ครับมีทั้งเกษตรกรรมทั้งชุมชน
แล้วก็รวมถึงมีกลุ่มกึ่งลำบาก
อืม
เรียกว่ากึ่งห่างไกลด้วย
ครับผม
นะครับการเข้าถึงอะไรต่างๆอันถัดมาเนี่ย ในพื้นที่เนี่ยเรามีทางท่านรองผู้ว่าซึ่งมาเรียนร่วม
อ๋อมีท่านรองผู้ว่าจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งมาเรียนในกลุ่มหมู่ไก่ฟ้านะครับ
หมู่ไก่ฟ้าด้วย
ซึ่งสิ่งสำคัญพลังอันหนึ่งในประเทศไทยซึ่งเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
และการปกครองเราเนี่ยแบ่งเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น
ครับ
นะครับจุดนี้เป็นจุดแข็งของส่วนภูมิภาค
อืม
ซึ่งต้องเรียนพี่น้องประชาชนแล้วก็คุณเลิศรัตน์นะครับว่าในระบบราชการเราเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยถือว่าเป็น
ครับ เป็นพ่อเมือง
พ่อเมืองเป็นผู้นำการปกครองและใช้อำนาจการสั่งการ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถ่ายทอดลงมาสู่อำเภอ
ครับ
นะครับพอมองแบบนี้ปุ๊บเราก็เริ่มโครงการว่าถ้า ทั้งประเทศเนาะเรามีคนพิการเนี่ย 45,000 คนโดยประมาณ
ครับ
อำเภอเนี่ยก็น่าจะมีประมาณ 20-60 คนไม่เกินนี้นะครับเฉลี่ยอยู่ที่
ครับ
40 ลองว่าถ้าเกิดเราทำเต็มที่เอาให้เป็นอำเภอต้นแบบเลยนะครับ
ครับ
แล้วทำได้สำเร็จจะได้นำบทเรียนการเรียนรู้ว่า จุดเข้มแข็งจุดอ่อนรวมถึงโอกาสแล้วก็ความอ่อนแออะไรต่างๆของระบบภัยคุกคามต่างๆนะครับมาดูว่าทำอย่างไรถึงจะสำเร็จ
ครับ แล้วทางหมู่ทำอย่างไรอะครับ
พอเบื้องต้นเลยเนี่ยครับก็คือเราศึกษาปัญหาทั้งภาพรวมประเทศนะครับระบบเบิกจ่ายระบบสนับสนุน
อืม
การเข้าถึงต่างๆนะครับสิทธิประโยชน์คนที่ทำงานด้านนี้เรียกว่ามองทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ ต้นจนจบ
ครับ
จนถึงสุดท้ายเนี่ยเราใส่ขาให้แล้วเราไปดูแลต่อเนื่องอันนี้เรียกว่ากระบวนการที่เรามองปัญหา
อืม
นะครับรวมถึงมามองวิธีการทำงานด้วยว่าแต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไร นะครับจะเข้าถึงอย่างไรเป็นยังไง หลังจากนั้นเนี่ยหาข้อมูลประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาคกระทรวงสาธารณสุขนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ กระทรวงมหาดไทยภาคเอกชนมูลนิธินะครับรวมถึงสหสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องเช่นนักกายอุปกรณ์คุณหมอด้านกายภาพนะครับสิ่งสำคัญคือตอนแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนฮะเวลาจะทำเรื่องใดสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจมันจริงๆเนี่ยเราไม่สำเร็จ
อืม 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 แหมตามที่ในหลวงร9บอกเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
ใช่ครับเข้าถึงพัฒนาพอหลังจากนั้นเนี่ยเรียกว่าการเข้าถึง
อืม
พอไม่เข้าถึงเนี่ยเราไม่รู้ปัญหาจริงๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงไปเข้าถึงในพื้นที่จริงๆและสุดท้ายเนี่ยมาวางรูปแบบการพัฒนา พอ เราก็เริ่มทำกิจกรรมโครงการนะครับหลังจากเขียนโครงการวางเป้าหมายงบประมาณต่างๆจัดหาทุนต่างๆมาแล้วนะครับแล้วก็ลงไปทำงานแล้วกลับมาอีกครั้งนะฮะมาประเมินผลว่ามีจุดไหนเนี่ยที่จะเป็นข้อแนะนำเชิงนโยบาย
ทำให้ดีเพิ่มได้
ข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับรวมถึง ไปขยายผลต่อได้แล้วก็สรุปกิจกรรมซึ่งต้องเรียนว่าเรื่องขาเทียมเนี่ยเป็นเพียงเรื่องหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
อืม ครับ อืม
เรื่องหนึ่งของกรอบแนวคิดโครงการโรงพยาบาลเป็นฐานชุมชนสุขภาพดีประชาชนมีความสุขซึ่งสามารถไปใช้ได้ทุกเรื่อง
ความหมายของคุณหมอรุ่งเรืองก็คือว่าเราใช้โรงพยาบาลเป็นจุดศูนย์กลาง
เป็นฐานฮะเป็นฐานการทำงาน
เป็นฐานเลย เพื่อให้เกิดความร่วมมือ้กับภาคต่างๆครับ
ทั งในเชิงสถานที่นะครับเชิงบุคลากรเชิงวัสดุอุปกรณ์นะครับเชิงการกำกับดูแล
อืม แล้วผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีความรู้เรื่องนั้น
ถูกต้องครับขณะเดียวกันตัวชุมชนเนี่ยสิ่งสำคัญคือทำให้ชุมชนตระหนัก ว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาของชุมชนนะ
อืม ครับ
และเป็นเรื่องที่ชุมชนเนี่ยต้องการเอาชนะ
อืม
ต้องการขจัดแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไปและเกิดความสำเร็จอย่างยั่งยืน
เพื่อสร้างความร่วมมือจากภาคต่างๆภาคส่วนต่างๆในชุมชน
ถูกต้องครับ เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นภาครัฐเนี่ย
ครับ
ทางท่านผู้ว่าลงมาถึงท่านในอำเภอ
อืม
นะครับกลไกของในอำเภอต่างๆเช่นโรงพยาบาลอำเภออาสาสมัครสาธารณสุขโรงพยาบาลตำบลด้วยนะครับเพราะมันเป็นสายโซ่ต่อขึ้นไปแล้วก็ภาคส่วนอื่นๆซึ่งสำคัญมากอสม
ครับ ครับ
นะครับพวกนี้ต้องใช้พลังความร่วมมือที่สูงมากที่เราจะ มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาและให้เกิดความสำเร็จก็คือความยั่งยืน นะครับอันนี้คือกรอบแนวคิดเลยพอประชาชนเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับพวกเราทุกคนเนี่ยที่มาเรียนหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ย
ครับ
หน้าที่พวกเราก็คือ ปกป้องประเทศ
ครับ
และดูแลพี่น้องประชาชน
ประชาชน
ให้มีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
นะครับ
แล้วตอนนี้ท่าน จับเรื่องของคนพิการตอนนี้คือพิการทางขาถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ที่อาจจะขาขาดจาก3สาเหตุที่ท่านพูดถึง
ครับ
แล้วท่านดำเนินการยังไงจริงๆอะ
พอเราลงไปถึงในพื้นที่นะครับ
ครับ
นอกจากเราดูหน่วยงานต่างๆและศึกษาและความพร้อมของโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
อ๋อ
แล้วก็ลงมาถึงโรงพยาบาลแหลมสิงห์
ครับ
นะครับดูระบบกลไกต่างๆนะครับว่าพื้นฐานเนี่ยที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าถือว่าเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่ดีมากโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ
อืม
มีระบบการดูแลผู้พิการนะครับมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมีนักกายอุปกรณ์ที่มาทำเรื่องขาเทียม
ครับ
นะครับ พอไล่ลงมาถึงโรง
เอาหมายถึงมีคล้ายๆโรงงานผลิตขาเทียมที่นั่นที่โรงพยาบาล
ถูกต้องครับคือที่นั่นเนี่ยที่นั่นถือว่าเป็นศูนย์หนึ่งของ
ตะวันออก
ภาคตะวันออกเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่ใหญ่มากของภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ดูแลในจังหวัดภาคตะวันออก
อืม หลายจังหวัดเลย
หลายจังหวัดด้วย
แสดงว่าถ้าเกิด คนต้องการ ขาเทียม ในภาคตะวันออกก็ต้องมาที่โรงพยาบาลนี้
ใช่ครับซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นศูนย์ที่ทั้งให้ความรู้นะครับทั้งฝึกอบรมบุคลากรในภูมิภาคนั้น
ครับ อืม
นะครับที่
แล้วก็ผลิตขาเทียมด้วยครับ
ใช่ครับและแม้กระทั่งที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเนี่ยก็เป็นโรงเรียนแพทย์โรงเรียนหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
โรงเรียนแพทย์ภาคตะวันออกนะครับที่ร่วมกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม อ๋อครับ
นะครับซึ่งเราดูแล้วเนี่ยระบบพอเราเข้าใจระบบแล้ว เข้าใจสิทธิ์คือการเบิ
เบิกจ่าย
กจ่าย
ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ตามหลักประกันสุขภาพ
อืม
นะครับซึ่งสามารถเบิกจ่ายได้
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็มองว่าคนไข้จะมาโรงพยาบาล ทำไมถึงมาไม่ถึง
อืม
ปรากฏว่ามาไม่ถึงจริงๆครับ
เพราะ
เพราะว่าถึงแม้พื้นที่ห่างไกลกันเนี่ย
ครับ
ในจังหวัดเดียวกันนะครับแต่ระยะทางเนี่ย 60-70 กิโล
ไม่มีตังค์มี
แม้กระทั่งค่ารถที่จะมาหรือว่าคนจะพามานะครับหรือแม้กระทั่งการมาแต่ละครั้งเนี่ยครั้งเดียวไม่เสร็จต้องมาฝึกมาวัดขามาฝึกเดินมาใส่มาฝึกเดิน
ขึ้นรถเงี้ยเหรอครับอืม อืม อืม
มันไม่ใช่ครั้งเดียวเสร็จ นะครับอันนี้มันใช้เวลา
เขาอาจจะหาเช้ากินค่ำอาจจะไม่สะดวกมาด้วยอ๋อครับ
อาจจะหลายต่อหลายครั้งแล้วเวลามาเนี่ยคุณเลิศรัตน์ครับพี่น้องประชาชนที่ดูรายการอยู่ เวลามาเนี่ยต้องมีคนพามาด้วย
เออใช่สิจะไม่จะช่วยตัวเองลำบาก
คนขับอย่างน้อย มาไม่ได้ครับมาคนเดียวขับรถมาไม่ได้ขึ้นรถโดยสารมาก็มาไม่ได้แต่สิ่งเหล่านี้บางทีระบบภาพรวมประเทศเนี่ย
ครับผม อืม ครับ
อาจจะเรียกว่าคาดไม่ถึงนะฮะ
อืม
ทีนี้พอเราลงไปเห็นแล้วปรากฏว่าบริบทของพื้นที่เนี่ย เป็นลักษณะนี้ซึ่งจริงๆข้อเท็จจริงคือว่าเวลาในระบบราชการไทยเวลาทำอะไรนะครับมักจะคิดโครงการใหญ่ๆแล้วก็คล้ายๆตัดเสื้อแจก
อืม อืม
คือเป็นบล็อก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 ไปเลยแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยสำเร็จเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมีบริบทที่ต่างกันแน่นอนกรอบโครงการใหญ่ของภาคประเทศเนี่ยดีแต่เมื่อลงถึงพื้นที่เนี่ยจะต้องมีการปรับบริบทอันนี้ก็เป็นความชัดเจนที่ได้จากผลการศึกษานะครับ
ทีเดียวเสร็จ เพราะ อืม ครับ อืม ภาษาอังกฤษเรียกว่า customize ให้เหมาะสมกับบริบทในแต่ละพื้นที่
ใช่ครับแล้วก็เรียกว่า tailor made นะฮะหมายถึงว่าอย่างการตัดเสื้อเนี่ยเราอาจจะให้ผ้าไปเนี่ยดี
ครับ มีคนอ้วนคนผอมคนสูงคนเตี้ย
ครับแต่ลงไปตัดแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันผ้าหนาผ้าบางอะไรต่างๆนะครับเรื่องนี้ก็ชัดเจนเรื่องหนึ่งเมื่อเรามองภาพแล้วเราเห็นสภาพปัญหาเราเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยไม่ยากแล้วครับ
อา ครับ ครับ
ตัวโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะขาดบางอย่างเช่น งบประมาณ
อืม
นะครับงบประมาณที่ต้องรอปีต่อปีแต่ถ้าเราเงินบริจาคหรือเงิน
ครับ
CSR หรือเราระดมทุน
หรือระดมทุนในชุมชน
จากแหล่งอื่นๆรวมถึงภาคส่วนกลางด้วยนะครับผู้ใจบุญต่างๆตรงนี้ลงไปเรียกว่าสร้างความเข้มแข็งให้ระบบ
อ๋อครับ ครับ
เช่นเขาขาดเครื่องมือบางตัวเราซื้อให้ก่อนเลยเพราะว่าถ้ารอโดยงบประมาณเนี่ยมันต้องรออีกปี2ปี3ปีตามลำดับ
อืม เข้าใจครับ อืม
อันที่2เนี่ยพวกวัสดุต่างๆที่จะ up scale ขึ้นไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นบางทีขาเทียมมันมีเป็นไฮดรอลิกเลยนะฮะ
อืม
มีจากระบบปกติแต่เราสามารถเสริมมันให้ดีขึ้นได้
ครับ
แล้วถามว่าเราลง
ไอ้ที่พวกนักกีฬาพาราลิมปิกใช้ครับผม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ แล้วถามว่าจริงๆเราเพิ่ม งบแค่ไหนบอกไม่มาก
อืม
จริงๆ up ขึ้นไปจะ 10-20% เองเพราะศักยภาพการผลิตเขามีอยู่แล้ว
อืม
อันถัดมา
แสดงว่าโรงพยาบาลมี ศูนย์หรือว่าสิ่งที่สามารถผลิตขาเทียมได้
ใช่ครับก็คือเขามีคล้ายๆกับโรงงานเล็กๆนะครับ
อ๋อครับ
ที่สามารถผลิตได้มีเจ้าหน้าที่
ครับ
มีนักกายอุปกรณ์มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญอันนี้โดยระบบเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แต่ว่าพอเราไปดูเข้าจริงๆเนี่ยจะมีบางอย่างที่เราเสริมเข้าไปให้เขาเข้มแข็งขึ้น
อืม ครับ
ได้อีก
เช่น
เช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวเครื่องผลิตที่ทันสมัยนะฮะ
อ๋อ
เวลาในระบบราชการเนี่ยเขาจะมีเครื่องอยู่
ครับน่าจะจัดซื้อมาหลายปีแล้วล่ะครับ
แต่พอ แล้วก็ใช้มาหลายปีละทีนี้ถึงเวลาเนี่ยผมจะเปลี่ยนรุ่นพัฒนารุ่นขึ้นไปอันนี้ต้องรองบประมาณ
ครับ อาจจะทำให้เกิดมลพิษน้อยมีอะไรได้ทำให้ดีกว่าเดิม
โดยเรา ใช่ครับรวม ถึงทำแล้วเนี่ยเรียกว่าสมรรถนะมันดีกว่าเดิม
อ๋อสมรรถนะดีกว่าเดิม
เรียกว่าใช้คำว่าสมรรถนะซึ่งคนได้ไปใช้เนี่ยก็จะได้ใช้ของดี
ครับ
อันถัดมาเนี่ยเรียกว่าที่หนักที่สุดเลยเรียกว่าการเข้าถึ
อืม
งของพี่น้องประชาชนผู้พิการ
ครับ
นะครับกว่าเขาจะเข้าถึงเนี่ยมันลำบาก
ครับ
และเขาไม่รู้ด้วยฮะ นะครับ ผมเคยลองถามความเห็นคนทำงานในภาคสุขภาพภาคสาธารณสุขนะครับ
ครับ
ลองก่อนที่เราทำโครงการเนี่ยเราถามเรื่องขาเทียมไป ว่าขาเทียมมีระบบยังไงถ้าใครขาเทียมจะต้องติดต่อยังไงได้รับการเบิกไหมไปที่ไหน
ครับ
ท่านเชื่อไหมครับว่าในคนทำงานด้านสาขาสุขภาพทำงานในโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะฮะ กว่า 80% ไม่เข้าใจ
อืม
เขาตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้อย่างเขา
ก็คือเป้าหมายยังไม่ชัดเจน
ไม่กระทั่งจะพาคนไข้เนี่ยไปทำขาเทียมเนี่ย
ครับ ครับ
ระบบขาเทียมการดูแลเนี่ยคนในภาคสุขภาพภาคโรงพยาบาลเนี่ย 80% ตอบไม่ได้
ครับ
ต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นจริงๆหรือว่าผู้ที่บริหารนโยบายผู้บริหารอาจจะตอบได้
อืม ครับ
คิดดูสิครับว่า 80% ของคนในระบบสุขภาพยังตอบไม่ได้แล้วชาวบ้านจะรู้เรื่องไหมฮะ
อืม
ชาวบ้านยิ่งไม่ต้องพูดเลย นะครับเขายิ่งงงใหญ่เลยแล้วเวลาจะเข้าไปอ่านเข้าไปเลยหาข้อมูลยาก
อันนี้หมู่ได้ทำรายละเอียดครบและได้ทดสอบทดลองแล้วแล้วถามว่า concept แบบนี้เอาไปทำได้หลายๆที่แล้วจะทำยังไงให้เกิดความยั่งยืนครับ
ก็คืออย่างนี้ฮะเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงจุดที่ว่าไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
อืม
เพราะงั้นเนี่ยสิ่งสำคัญจุดแรกเลยต้องสร้างความเข้าใจ
ครับ
สร้างความเข้าใจกลับมาที่ชุมชนที่อะไรก่อน
สิ่งแรกที่ต้องทำคือความเข้าใจ
แล้วก็ ชาวบ้านประชาชนเนี่ยต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจเข้าไปไม่ถูกละ
ครับ ครับ
นะครับสิ่งสำคัญคือเรามีโครงสร้างของโรงพยาบาลตำบลโรงพยาบาลอำเภอ
อืม ครับ
แล้วก็อสม
แล้ว
นะครับถ้าเป็นในรูปอำเภอเนี่ย
ครับ
เราสามารถส่งต่อความเข้าใจได้เพราะว่าเรามองที่อย่างที่อำเภอหนึ่งมีประมาณ 20-60 คนที่แหลมสิงห์นี่ประมาณ30
ครับ
กว่าคนเองนะฮะที่พิการไม่มากนัก
อืม ครับ
อยู่ในค่ากลางๆนะครับ30 กว่าคนถ้าเราส่งอสมเข้าไปเราสร้างให้อสมในอำเภอเนี่ยเขาเข้าใจก่อน
ครับ
แล้วเข้าไปอธิบาย
ครับ
ศึกษารู้ถึงปัญหาเข้าใจคนไข้คนไข้ก็เข้าใจระบบ นะครับผู้พิการผู้ป่วยนี่เข้าใจระบบแล้วก็ส่งต่อออกมา
โอเค
นะครับอันนี้ก็คือจะทำให้เกิดความสำเร็จละ
ตอนนี้คุณหมอพูดถึงการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเนี่ยพัฒนาเท่าที่ฟังเมื่อกี้ก็คือจะมีพัฒนาเครื่องมือเครื่องจักรแล้วเรื่องคน
เรื่องคนนี่
มีปัญหาไหมครับ
เรื่องคนมีครับเพราะว่าบางสาขาเนี่ยเช่นเจ้าหน้าที่ที่จะมาทำขาเนี่ย
ครับ ที่ผลิตขาเนี่ย
ครับ
ครับ
พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่มีตำแหน่งในระบบราชการ
อืม
แล้วก็หาคนมาเป็นยาก
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยก็ทำไงให้คนในชุมชนเนี่ยเขาทำได้ และเขาพร้อมคนที่มาเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในชุมชนแหละครับมาทำงานแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับซึ่งไม่ได้ใช้ ความยากมากแต่ว่าต้องใช้ skill ใช้เรียกว่าทักษะการทำก็ต้อง
แสดงว่าคุณหมอเอาคนของชุมชนมาฝึกอบรม
ถูกต้องครับทางโรงพยาบาลเนี่ยพอหลังจากชาวบ้านเข้าใจนะครับ
ครับ
ชุมชนเนี่ยลูกหลานต่างๆที่เรียนหนังสือมาเนี่ยเขาก็จะมาทำสาขานี้ซึ่งในโรงพยาบาลฝึกอบรมได้เองแล้วก็จ้างเป็นอัตราจ้างไปอันนี้ก็จะมีพร้อมทุกอย่างละเราเข้าไปเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างเราอุดรอยรั่วละ สร้างความเข้าใจละ ทำให้ระบบเข้มแข็งละตอนนี้แหละครับเป็นเรื่องการพามา
ครับ
พอปรากฏว่าพอเข้าใจทุกอย่างละการพามาไม่ยากฮะเราบอกว่าแทนที่ญาติพี่น้องก็ต้องพามาทำไมไม่เป็นภาคของสาธารณสุขหรือภาคของจิตอาสา ในชุมชนตำบลนั้นๆนะครับพอเรื่องนี้เข้าใจกันเป็นวงกว้าง
ครับ
ก็มีความประเทศไทยต้องเรียนเราโชคดีนะฮะ
ครับ
พี่น้องประชาชนเราเนี่ยคนในประเทศเนี่ยเป็นคนจิตใจมีเมตตา
ครับ
จิตใจดีพร้อมจะช่วยกันจิตอาสาก็เป็นการจัดระบบพามาพอพามาจะไม่ใช่พามาคนเดียวนัดกันเลยมาทีหนึ่ง3คน5 คน
ครับ อืมแก้ปัญหาหลายเรื่องเลยครับ
นะครับก็มาเที่ยวเดียวก็ประหยัด
ครับ
แล้วก็กลับไปดูแล
ครับ
นัดก็นัดมาพร้อมกัน
อืม
นะครับ พอทำจริงๆลงไปแล้วในพื้นที่เนี่ยปรากฏว่าเมื่อใช้กรอบแนวคิดที่เราว่าละและสำคัญคือ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเอาหลักที่ต่างๆเหล่านี้เข้ามาทำประโยชน์เข้ามาทำให้เกิดประโยชน์และการพัฒนาที่ยั่งยืนประสบความสำเร็จฮะ
ครับ คุณหมอมองว่าโครงการที่ท่านขับเคลื่อนกับหมู่เนี่ยสำเร็จไม่สำเร็จอะไรยังไงครับสำเร็จยังไงแล้วที่บอกว่าไม่สำเร็จหรือที่เราจะพัฒนาต่อเนี่ยทำอะไรยังไงได้บ้างครับ
คือต้องเรียนว่า เวลาเราคิดเรื่องความสำเร็จนะครับ
ครับ
เราต้องมองเรื่องความยั่งยืน
ครับ
คือถามว่าเมื่อเราออกมาแล้วเนี่ย ยังเดินต่อได้ไหมยังพึ่งตัวเองได้ไหมอยู่ได้ไหมอันนี้คือการวัดความสำเร็จที่แท้จริงนะครับปรากฏว่าระบบเขาชัดเจนละการดูแลชัดเจนที่อำเภอนี้มีระบบดูแลผู้พิการขาเทียม
อืม โอเคใช่เลย
อีกยาวนานเลย
อืม
นะครับเพราะเขาก่อร่างสร้างตัวจากการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงไม่ใช่ระบบสั่งการ
ครับ ครับ
นะครับเป็นระบบที่เขามองว่าจะต้องช่วยเหลือดูแลกัน
ครับ
นะครับ40กว่าคน30กว่าคนในอำเภอแหลมสิงห์ ทุกวันนี้ พูดแล้วก็ปิติใจนะครับมีขาใส่
ครับ อืม
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ถ้าทราบมาว่าหมู่ก็มีการส่งคนในพื้นที่ไปเรียน
ใช่ครับ
การผลิตขาเทียม
การผลิตขาเทียมเพื่อมาช่วยงาน
ครับ
นะครับในโรงพยาบาล
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยเรามองความยั่งยืนไปข้างหน้า
อืม
ให้ระบบรันวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆนะครับต่อไปตรงนี้จะเป็นพื้นที่ต้นแบบที่ของระบบขาเทียมที่คนทั่วประเทศจะมาดูงานได้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือความสำเร็จที่ยั่งยืนอันนี้คือมองความยั่งยืน
ครับ
นะครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากครับที่มาแชร์แนวความคิดนะครับของหมู่ไก่ฟ้าที่ขับเคลื่อน โรงพยาบาลเป็นฐานชุมชน เป็นศูนย์กลางแล้วก็ประชาชนมีความสุขโดยยึดเรื่องของการ
น้อม
คนพิการน้อมนำพระราชกิจ
นำหลักปรัชญา
ของในหลวงร.9มาใช้
ครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
รวมถึงอื่น
โดยเข้าไปถึงในพื้นที่แล้วก็มีการพัฒนาทั้งเครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็เรื่องคนด้วยเพื่อความยั่งยืนเอาละครับ วันนี้เวลารายการคิดเพื่อชาติ ก็ได้หมดลงแล้วนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความกรุณากับทางรายการมาให้สาระความรู้แนวคิดรวมถึงถ่ายทอดทั้งประสบการณ์ที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ใหม่ในทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเวลา 20:00 นถึง 3 ทุ่ม ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 นะครับ True ID และรับชมย้อนหลังได้ในทุกแพลตฟอร์มของ TNN นะครับวันนี้ผมนายเลิศรัตน์ รัตนานุกูลนะครับแล้วก็นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ